สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของเรามีสาระดีๆ มานำเสนอเกี่ยวกับคำพูดที่ควรและไม่ควรใช้กับผู้ป่วยโรคซึมเศร้าครับ สำหรับอันแรกคำพูดที่ควรใช้ อยากให้ฉันกอดไหม เธอไม่ได้อยู่คนเดียวนะ เธอสำคัญกับฉันเสมอนะ ฉันจะอยู่ข้างๆเธอนะ ฉันอาจไม่เข้าใจแต่เข้าใจเธอนะ ฉันรักเธอนะ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง DooDee Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ ประเภทที่ 2 คำพูดที่ไม่ควรใช้กับผู้ป่วยโรคซึมเศร้า ลืมๆมันไปซะ ไม่อยากรู้สึกแบบนี้ก็เลิกคิดสิ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันก็ผ่านไป จะเศร้าไปถึงไหนกัน เข้าใจว่ารู้สึกอย่างไร ฉันก็เคยเป็น เลิกเศร้าได้แล้ว จริงๆกำลังใจเล็กๆ หรือคำพูดดีๆ อาจช่วยเหลือเพื่อนๆ พี่น้อง ในยามท้อแท้ได้ และเป็นกำลังใจให้ตัวเราเองได้ เริ่มต้นในวันนี้ แม้กับคนใกล้ตัวหรือเพื่อนรอบข้างครับ สำหรับคลิปหน้าทางช่องเราก็มีสาระดีๆ มาฝากเพื่อนๆ อีกเช่นเคยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ